สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้เปิดคลิปอยู่ช่องเม็กเนาะ อยู่ด่านกำลังสิข้ามไปลาวครับพี่น้อง อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วเมื่อวานนะครับ ว่าสิข้ามไปลาวเนาะ พาหลานไปเที่ยวครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดเอกสารแล้วเนาะ เอกสารเฮาก็เฮ็ดแล้วนะครับ มื้อนี้วันศุกร์นะครับ ที่ 27 นะครับ คนบ่หลายครับพี่น้อง คนบ่หลายปานใด แต่ว่ามื้ออื่นน่าจะหลายอยู่ครับ พอดีมีพี่เพิ่นที่เบิ่งคลิปอยู่ยูทูบนะครับ เพิ่นถามพร้อมกันนะ มื้อนี้เพิ่นโทรหานะครับ ก็เลยถ่าเพิ่นเฮ็ดเอกสารในข้ามพร้อมกันนะครับ เพิ่นบ่เคยมาด่านนี้นะครับ ก็เลยว่าถ่าเพิ่นก่อนจักคราวครับ แต่ว่าก็เฮ็ดเอกสารก็โดนเติบแล้วเนาะ หลานก็ไปถ่าอยู่พู้นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ฮะ สิพาหลานไปเล่นสลิงครับ ไปโหนสลิงอยู่ตาดฟานเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมานอนปากเซ มามื้อเดียวครับพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อเนาะ หลาน เพราะว่าหลานมาจากใต้ มาอุบลได้บ่จักมื้อ ก็สิมีธุระมีเวียกหลายเนาะ เพิ่นก็เลยเลือกไปมื้อเดียวครับ พาหลานมาเนาะพี่น้องมื้อนี้ โอเคครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับ พี่น้องหลายคนที่เบิ่งคลิปนะครับ ที่อยากได้เบิ่งคลิปแม่น้ำขิงนะครับ ที่อยากได้ปลาหลดนะครับ ที่อยากได้ปลาหลดนะครับ พรีออเดอร์มาเลยครับ สั่งกับแม่น้ำขิงมาเลยเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาส่งให้ เดี๋ยวผมสิโทรหาแม่น้ำขิง หรือว่าผมอยากได้ผ่านผมก็ได้ครับ ราคาเดียวกันครับ บ่ได้เอากำไร บ่ได้เอาหยังครับ ราคาเดียวกัน ผู้ใดที่อยากได้นะครับ ก็ติดต่อมาทางเฟซ หรือว่าทางไลน์ หรือว่าเบอร์โทร เบอร์โทรน่าจะบ่ได้ครับ เพราะว่าผมหาไปผมเปลี่ยนซิมแล้วเนาะ แล้วก็ผมสิมาส่งให้วันมื้ออื่นยามแลงครับ หรือว่ายามมื้อเช้ามื้อฮื้อนะครับ สิมาส่งให้นะครับ เดี๋ยวสิโทรหาแม่น้ำขิงก่อนครับ ให้เพิ่นเปิดออเดอร์ให้เนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นมาส่งให้ครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตาดฟานครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้อง ตาดฟานนะครับ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่นะครับ อันนี้หม่องซื้อตั๋วนะครับ Buy ticket บ่อนซื้อปี้เข้าชมแหล่งท่องเที่ยว บ่อนติดต่อพัวพันรีสอร์ท ก็คือที่ติดต่อสอบถาม พัวพันก็คือสอบถามเด้อพี่น้อง พัวพัน เจ้าไปพัวพันกับเพิ่นเด้อ บ่แม่นว่าไปพัวพันแบบบ้านเฮาเด้อพี่น้อง พัวพันก็คือไปเสาะ ไปติดต่อ ไปเว้าจากันนะครับ คำว่าพัวพันของลาว บ่อนติดต่อพัวพัน รีสอร์ท <laughs> คำว่าพัวพันเนาะ มันบ่คือบ้านเฮา เดี๋ยวเฮาสิมาซื้อบัตรนะครับ เข้าชม เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งราคาบัตรนะครับ ว่าเท่าใดนะครับ ราคาบัตรโหนสลิงปัจจุบัน 1,260 บาท เป็นเงินกีบ 820,000 กีบ 35 ดอลลาร์ ค่าโหนสลิง กินกาแฟต่อหนึ่งคน แบบว่ากินกาแฟไปนำ โหนสลิงไปนำพี่น้อง 1,400 เอ้ย 1,400,000 ประมาณ ถ้าเป็นเงินบาทก็ 2,160 บาท ค่าถ่ายวิดีโอตอนโหนสลิงต่อคน 290 บาท หรือประมาณ 190,000 กีบ หรือว่า 8 เหรียญนะครับ ค่าเข้า ไม้เซลฟี่ต่อคน เอ้ย ต่อหนึ่งอัน ต่อหนึ่งรอบ 65,000 กีบ หรือ 100 บาทนะครับ ถ้า เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอยู่หน้างานอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราสิซื้อปี้เข้าก่อน หรือว่าตั๋วเข้าก่อนเนาะ นี่ครับ
ไปเอาของที่รถ
คนเดียว
เอาของที่รถ
ปี้เข้า 30
อยู่พี้
อากาศเย็นสบายครับ เช่นเก่าเช่นเคย พ้อป้าย เช็คอินใช่ไหม <laughs> รีสอร์ทเด้เนี่ย เขาพัก อากาศหนาวเลยแหละ อุ้ย เขามีหม่องเที่ยวไหมแบม อันล่องแก่ง หม่องล่องแก่งพี่น้อง สำหรับ 1 ถึง 2 ท่านราคา 800 บาทต่อคน ปาด โอ้ เดี๋ยวสิมาเบิ่ง โอ้ หม่องอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดดีขนาดครับ นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเด้อ 800 บาทต่อคน เซฟตี้เขาเจ้าดีขนาด สะอาดสะอ้าน เป็นลุง พาลุงกับหลานมา หึ ใช่ เพิ่งมี เพิ่งจะเห็นเนี่ย เย็นสบายครับพี่น้อง โอ้ย มีหมอกเสยพี่น้อง บ่ายล่ะ ปาด มีสองเส้นเด้น้ำตก
อ๋อ อันนี้ตาดยังไง
ตาดฟาน <laughs> อยู่ปลายนั่นเด้ พี่มาพี่ มามองพี่
เขาอยู่เหนือคนน้ำตกอีก
เออ ใหญ่ปะ ไปเบิ้งซะเนี่ย <laughs> ใหญ่ปะ หันหน้ามาสิถ่ายรูปให้ยายน้องเบิ่ง พุ่นไปนอนอยู่ตะไคร่พุ่นก็ได้ ไปถ่ายรูป ถ้าพี่น้องงามอีเดียว
ก็อยู่เหนือตรงนั้น
แบมเห็นเส้นสลิงแล้วบ่
นั่น
เออ แค่เห็นกะเสียวแล้ว
เนี่ยเส้นสไลน์
ไปไปไปซื้อตั๋ว
ไปก่อนนะคะ
ไปเยอะเลย
นี่บางๆ อ่ะ นี่น่ะ นี่
นั่นเห็นบ่เข้าไปนั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่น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 เข้าไปนั่น
แม่น
โอ้ย เป็นน้อยๆ เนี่ยบ่เห็นไหม
พูนมันก็อ้อมมาน่ะ มันอ้อมมาฝั่งนี้ เออ นั่น เห็นไหมเส้นสลิงอ่ะ
โอ้ เห็นตัว
แม่ลงไปหาอ่อนเหรอ
<laughs> ไปเบิ่งราคา มัน 1,200 กว่าหนึ่งเด้ แต่ว่า
รวมคนไทย
รวมคนไทยน่าจะเพิ่มอีกมั้ง ประมาณ 1,500 ล่ะเบ็ดเสร็จ ถูกต้องแล้วล่ะ นั่นเรทราคาอยู่ข้าง นี่ไปนอนหม่องนี่ ไปนอนตรงตะข่ายถ่ายรูปอ่ะ อันนี้พวกเสื้อสีส้มๆเป็นเจ้าหน้าที่ ที่เขาสิถ่ายรูปไปนำเจ้าน่ะ เวลาเฮาโหนไปน่ะ มาบ่ายแล้วคนก็ยังหลายอยู่พี่น้อง
เขาต้องไปนำหน้าก่อนอะเขาเลยคว้าเป็นมาเพราะว่าเป็นกับกล้อง
จำเรทราคาบ่ได้พี่น้อง
ของใครของใคร แต่ละคนต้องไปเอาของตัวเองดิ
อันนี้คือเรทราคาเด้อพี่น้อง ถ้ามีวิดีโอ หรือมีวิดีโอเซลฟี่ก็เพิ่มอีก8เหรียญ ประมาณ300บาท แม่นบ่เอาให้ชัดเจนเด้อ
เอา
เอาให้เคลียร์นะ จะเอาหรือไม่เอา
สูงอ่ะ
สูงมาก แค่ไปยืนหม่องร้านกาแฟกับขาสั้นแล้วแบบหม่องตะไคร่นั่น ตะไคร่หม่องร้านกาแฟนั่น ขาสั้นแล้ว
ไหวไหม แล้วนี่มันเป็นยัน
แต่ว่าอากาศมันก็จังซี่แหละ <laughs> มันจะมีแรงส่งไง เอาสีดังกินกาแฟถ่าคือเก่าเนาะพี่น้อง กินน้ำลำไยดีกว่าพี่น้อง เอาน้ำลำไยแก้วหนึ่งแก้วเท่าไหร่ ซื้อน้ำลำไยพี่น้อง แก้วละ35,000ราคา60บาท อยู่สถานที่ท่องเที่ยวนะ อยาก หิวน้ำ หลานมันซื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวสิได้ถามมันว่าราคาเท่าใด ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดิ
<laughs>
กลับแล้วเหรอครับ ครับ สวัสดีครับ ไปครับ โอกาสหน้ามาใหม่
เออพี่น้องฝนตก หลานผมสิได้โหนบ่น้อ ผมสิมาอัดคลิปต่อกันครับพี่น้อง เดี๋ยว สิปิดคลิปเนาะสิฟ้าวลงคลิปนะครับ หามีคนสั่งเพิ่มเติมนะครับ สำหรับปลาหลดนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว <coughs> ผมสิมา บอกรายละเอียดนะครับสำหรับผู้ที่อยากได้นะครับ ให้แอดไลน์มา ตามนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขึ้นไลน์ให้ หรือว่าแอดไลน์ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ สำหรับผู้ที่อยากได้ปลาหลด แห้งรมควันนะครับ ขอบอกนะครับว่าแห้งรมควันนะครับบ่แม่นตากแห้งนะครับ แม่น้ำขิงเพิ่นจะเฮ็ดเป็นแตะนะครับ แตะละ30,000ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ47 บาท48 บาทนะครับถ้าเรท650นะครับเนาะ แต่ว่าผมขายเรทแตะละ50 บาทนะครับพี่น้อง ผมอยู่ปากเซนะครับ ผมแล่นออกไปเอานะครับ ผมก็ขอแตะละ2 บาทนะครับเนาะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง แต่ว่าค่าส่งเนี่ยก็คิดตามบิลจริงนะครับ น่าจะบ่เกิน30 บาทดอก เพราะว่ามันเบานะครับ เดี๋ยวผมจะแล่นออกไปเอามื้ออื่นเช้านะครับ สำหรับผู้ที่อยากได้เนาะ แตะละ50 บาทนะครับ ถ้าเป็นเงินไทย ถ้าเป็นเงินกีบก็30,000หรือว่า30,000นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยออกมาแล้วมันก็48 บาท เกือบ48 บาทเนาะพี่น้อง นั่นแหละ ค่าเรทประมาณ650นะครับ ผม ยึดตามเรทที่ผมแลกเงินมามื้อนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนที่อยากได้สนใจก็แอดไลน์เข้ามาเลยพี่น้องเป็นปลาหลดรมควันเด้อพี่น้องปลาหลดรมควันนะครับ แต่ละชิ้นหนึ่งก็สิมีประมาณอยู่10 กว่าโตเนาะเพิ่นสิเฮ็ด ห้อยใส่ไม้แล้วก็ ไป ย่างรมควันนะครับ ให้มันแห้งเนาะ ก็เบิ่งตาม โพสต์ในชุมชนผมได้นะครับ ผมโพสต์ไว้เนาะเดี๋ยวผมสิขึ้น รูปให้เบิ่งอีกก็ได้ครับ อยู่ในคลิปนี้เนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะบ่เห็นปริมาณนะครับ ปลาหลดนี่ก็เป็นของหายากนะพี่น้อง แต่ว่าผมสั่งแม่น้ำขิงไว้เป็นแบบสดนะครับ ให้เพิ่นอัดช่องฟรีซไว้ให้ ให้เพิ่นอัดช่องฟรีซไว้ให้เนาะก็ บ่แน่ใจว่าโลละจักแสนนะครับ ให้เพิ่นเพราะว่า ผมจะเอามาปิ้งให้พ่อเนาะเพิ่นอยากกินแบบสดนะครับ ก็เลยให้แม่น้ำขิงอัดแบบเป็นฟรีซไว้ให้ ก็เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่ามันสิพอส่งส่ำใดนะครับ ก็ให้ทักไลน์มานะครับ ว่าต้องการเท่าใด แล้วก็ถิ่มเบอร์โทรไว้นะครับ แล้วก็โอนเงินตามจำนวนมานะครับ เดี๋ยวค่าส่งค่อยโอนตามหลังก็ได้ครับ ตอนส่งแล้วเนาะ แต่ว่าโอนมาจองเนี่ยก็โอนตามราคาจริงไว้ก่อนก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้บ่ว่ากันนะครับ ค่าส่งจั่งโอนเพิ่มมาทีหลังก็ได้นะครับ เสียงจอแจจอแจอยู่นี่ก็คือเสียงฝนเด้อพี่น้อง ป๊าด หมอก หมอกอยู่น้ำตกตาดฟานแบบหลายแฮงพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดผมก็สิส่งให้ได้ มื้อนี้วันศุกร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์นะครับพี่น้อง วันจันทร์เด้อครับ เสาร์วันจันทร์เดี๋ยวผมมาส่งให้นะครับ ผมกลับวันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวเสาร์วันจันทร์ผมมาส่งให้ ก็น่าจะได้ประมาณอังคารพุธนะครับ แต่ว่าของแห้งอะมันบ่มีปัญหาดอกครับ เกี่ยวกับการส่งนะครับ ว่าส่งช้า ส่งอิหยังนะครับ ก็ผมก็จะพยายามส่งให้ได้วันจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะโทรไปถามแม่น้ำขิงอีกเทื่อหนึ่งตอนแลงนะครับ ผมจะลงคลิปนี้ประมาณจัก 5 โมงเนาะ 5 โมงแลงครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งคลิปให้แหน่ ก็มามื้อเดียวนะครับพี่น้อง อย่างที่บอกเนาะ มาคืนเดียวสองมื้อนะครับ มื้อเช้าพุ้นละ สวยๆ พุ้นละ สิพาลุงลงไปเที่ยววัดภูจำปาสัก แล้วก็จั่งสิกลับเนาะครับ สิพากินข้าวอยู่ปากเซ แล้วก็จั่งไปวัดภู แล้วก็จั่งสิกลับมื้ออื่นนะครับ พุ้นละ ฮอดบ้านบ่ายๆ แลงๆ พุ้นละพี่น้อง ก็บ่เช้าวันอาทิตย์ก็เช้าวันจันทร์ครับ ผมสิส่งให้ น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ตอนบ่ายน่าจะได้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นวันอาทิตย์ซะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิส่งให้เนาะ เดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวผมสิแจ้งเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มไลน์ไว้ให้นะครับ ถิ่มไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์ ผมสิปักหมุดไว้ให้เนาะ ให้แอดไลน์มาเด้อครับพี่น้อง เบอร์โทรมันโทรบ่ได้อะครับ แล้วก็เฟซบุ๊กก็ได้ครับพี่น้อง หรือเฟซบุ๊กก็ได้ แอดมาก็ได้เนาะ เฟซบุ๊ก สุรวิทย์ คัญชลี เป็นภาษาอังกฤษเด้อครับพี่น้อง SURAWIT KANCHALEE นะครับ คัญชลีนะครับ สุรวิทย์ คัญชลีนะครับ สิขึ้นเป็นรูปผมถ่ายอยู่หน้ากระจกอยู่นะครับ แอดมาทั้งสองช่องทางก็ได้ครับ ผมสิพยายามรับแอดนะครับ แต่ว่าก็คนทักมาตอนนี้ก็หลายอยู่ครับ ผมก็สิทยอยรับออเดอร์ยามมื้อแลงล่ะ เดี๋ยวสิจดไว้เนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ <coughs> ช่องต่ออุบลคนบ้านแขมเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย